สนไหมเนี่ยวันเนี้ยหืม เนี่ยทำข้าวของร่วงลงมาเนี่ย ตีได้ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยตีได้ไหมตีได้ไหม ไม่ต้องมาจับมือแม่เลยนะ ปีนขึ้นไปผ้าม่านน่ะ คิดว่าตัวเองเป็นแบทแมนหรือยังไง อือหือกัดกัดกัด กัดอีกกัดอีก ทำผิดเลยทำผิดแล้วยังกัดอีก เดี๋ยวตีเลย เนี่ยเนี่ยมือเนี่ยมือเนี่ย ซนจริงๆเลย อย่างนี้แล้วยังทำมานอนเฉย เหนื่อยแล้วสิ เล่นจนเหนื่อยอ่ะ ข้าวของเขาพังไหมเนี่ยหา เดี๋ยวจะให้เต้เต้ตีเอานะ ต้องมาจับมือแม่เลย เนี่ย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  ดูสิเห็นไหมเนี่ย เล่นจนหอบแหกแหกเนี่ย หายใจทันไหม ดูสิปากหุบไม่ลงเลยความเหนื่อยอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าว แม่จะตี Dante อ่ะ ไม่ต้องมาจับไม่ต้องมาจับ ตีเลยอุ้ย ร่วงเลยเห็นไหมเห็นไหม ทำไม แม่จะตีอ่ะจะตีอ่ะ ตีอ่ะตีอ่ะตีเลย ทำเหมือนรู้ แต่ตอนซนนี่ไม่ฟังใครเลย ดึงหูทีได้ไหม ดึงหูทีได้ไหม หืม เนี่ย เนี่ย ดึงหู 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 อะไร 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 จะนอนก็นอนไปเลย นอนไปเลยนะ โอ้ย อือหือ อือหือ เล่นทีเผลอนี่นะ เล่นทีเผลอนี่นะ เอาสิ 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 ทะเลาะกับแมวค่ะวันนี้ ทำโคมไฟร่วง ปีนม่านเกือบไปถึงแอร์ ทำไม นอนเชียว ดูทำท่านอนสิ ดูทำท่านอนเขาสิ